สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ
ครับ ขอขยายวิกนิดนึงครับ
วิก
ครับ
สังกะสีเนี่ยเหรอคะพ่อ
ครับผมครับ
เอาทำไมคะ
เต็มแล้วครับ คนเต็มแล้ว
อ๋อ
สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศเมื่อคืนทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับมาทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์โอ้โห ถึงกับขั้นต้องได้ขยายสังกะสีนะครับบอกเลยว่าวิกแตกวิกแตกสำหรับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับทั้ง ผู้จัดแล้วก็ทีมงานหมอลำนะครับเดินทางตั้ง400กิโลนะครับที่จะเดินทางมาถึงแล้วก็มาเห็นแฟนคลับให้การต้อนรับแบบหนาแน่นหนาแน่นแบบนี้ก็ทำให้กับบอสบอยนะครับก็ถือว่ายิ้มออกนะครับยินดีกับ ผู้จัด แล้วก็ยินดีกับ ที่แฟนคลับมาให้การต้อนรับนะครับแบบแน่นๆแบบนี้ดูสิครับ <laughs> ต่อแถวกันเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวไปฟังจากบอสบอยนะครับว่าดีใจขนาดไหน
สวัสดีครับบอยศิริชัยครับหลังเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับ หลังช่วงเทศกาลสงกรานต์วันนี้เดินทางไกลแล้วก็รถก็ค่อนข้างติดเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาอยู่อำเภอสว่างแดนดินแล้วก็วันนี้ตอนนี้ทำการแสดงที่อำเภอศรีนรงค์นะครับประเพณีลอดโบสถ์วัดบ้านตะโนนตำบลแจนแว่นอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับรวม400กิโลนะมาหอดหาโมงแรงนะครับพี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็ต้อนรับดีหลายครับ เจ้าหน้าที่อปพลคณะกรรมการผู้นำชุมชนเพื่อมาจัดการเคลียร์พื้นที่เอียงซอยกันนะครับแล้วก็ติดตั้งเวทีอุปกรณ์ทำการแสดงนะครับก็ได้เริ่มทำการแสดงตรงเวลานั่นก็คือ 3 ทุ่มนะครับ พี่น้องเกินคาดผมบ่คิดว่าคนสิมาหลายปานนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นงานเก็บบัตรช่วงนี้ก็สิบอกว่า คันภาษาบ้านเฮาก็สิว่ามันว่ายแล้วเนาะมันเป็นช่วงปลายสายไกลปีฤดูกาลแล้วมันก็เสี่ยงต่อฟ้าต่อฝนคันงานเก็บบัตรจังซี่ก็สิแบบรุ่นประมาณนี้ฮะแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องมาหลายครับหลายแบบเต็มสังกะสีนะฮะเกินคาดพี่น้องตะโนนพี่น้องแจนแว่นพี่น้องสุรินทร์นะครับเป็นเขตต่อเขตจังหวัดศรีสะเกษพร้อมนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะฮะมาเห็นบรรยากาศแบบพี่น้องเข้าแถวซื้อบัตรโอ้ผมหายเมื่อยเลยนะครับ ขวัญใจอีสานใต้แล้วก็ยังสิอยู่อีสานใต้อีกพรุ่งนี้มื้อฮื้อนี่ก็อยู่ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษ นะครับใกล้แล้วครับอีกประมาณ60คิวก็สิได้ปิดฤดูกาลแล้วนะครับแล้วก็สิเตรียมความพร้อมฟอร์มผลงานใหม่เข้าสู่ปีที่10หรือว่า1ทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยครับอัปเดตคิวงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเพจไว้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าเขาสิอัปเดตทุกชั่วโมงนะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเอียงก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับขอบคุณพี่น้องครับผม
ในวันนี้เราเจอกันแล้วยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังจังบ่สมใจ ให้ของหาอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ สุดยอดมาก
ชาติไหน ก็รอ
เศร้าหายมึงจะข้างไหมล่ะ เศร้า มากลับบ้านกลับเมืองเฮา มาอยู่นี่ถือว่าเฮามาตีหมาก็แล้วกัน
เป็นหมาอีกแล้วพะยัง มึงว่าไปเป็นหมา
ว่าหมาตัวสีเขียวคุณได้ล่ะ ว่าออกมาได้จังได้นอนน้ำย่ำไดป่านแง่เข็มโล่งสาง เจ้าของค่อยหน่อยเพราะว่า พี่น้อง พี่น้องขาเฮหนาคนค่อยหน่อยนะจ้า
ข้อมันไปบ่ต้องให้มันพูดมากลากคอมันไป เอามันไป
เฮ้ย มึงหยุดเดี๋ยวนี้
วัดดีจ้าวัดดีจ้าพี่อ้าย
พี่ไอ้แม่มึงตี
เอาจำน้องเมียเขาว่าได้
มึงไม่ต้องพูดมาก
เจ้าพญาสุนราชมึงมากก็ดีคือกันกูกำลังจะไปหามึงเมื่อนี้ละมึงสิได้ตายใส่แผ่นดินของกู มึงลืมแล้วบนบัวว่ามึงฆ่าพ่อกูเหรอ บัดนี้มันเป็นที่ของกูแล้วกูจะเอาคืนทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs>
มึงเสียยังกู ปากกาหมัน อย่านะมัน
และนี่คือภาพบรรยากาศในช่วงเต้ยลาเต้ยลานะครับบอสบอยไปทำการแสดงที่ไหนนะครับก็จะลำให้จบเรื่องนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ค้างคานะครับบางครั้งเวลานี้เวลาหน่อยก็ตัดหรือว่ากระชับเข้านะครับแต่สุดท้ายก็ต้องลำให้จบเรื่องนะครับค่ำคืนก็รำเรื่องหอยพิศวาสอำนาจกรรมคุณ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สนุกสนานซึ่งปีนี้บอสบอยก็ลำสองเรื่องนะครับเรื่องพระอภัยมณีแล้วก็หอยพิศวาสอำนาจกามคุณ ก็แล้วแต่สถานที่นะครับที่บอสบอยจะเลือกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ถือว่า หายเหนื่อยเลยสำหรับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยที่เดินทางไกลจากสกลนครนะครับมาถึงสุรินทร์แล้วก็พี่น้องแฟนคลับนะครับเข้ามาให้การต้อนรับนะครับอยู่กันถึงเช้าจนวิกแตกนะครับ